ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนตั้งรับเชิงรุกกับน้ำที่จะหลากเข้าถล่มภาคใต้นะ <laughs> จะบอกให้
เดินทางปลอดภัยไปภาคใต้กับ
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดเหยียบใจ ใจพี่ใสผ่องแผ้ว
ด้ามขวานทองของไทย
ภาคใต้
รองอธิบดีทวีศักดิ์ธนเดโชพลของกรมชลประทานผู้มีแท็บเล็ตเป็นเพื่อนรู้ใจลงไปตรวจติดตามภาวะน้ำหลากที่อาจจะเกิดและไม่เกิดในภาคใต้อย่างเข้าใจ
ผมมีเพื่อนที่ดี
แท็บเล็ต เรามาภาคใต้ดรทวีศักดิ์ท่านมีแท็บเล็ตมีข้อมูลเยอะมากเลยกี่จังหวัด
สิบสี่ บวกอีกสองคือเพชรบุรีประจวบเป็นสิบหกที่เราไปเหตุการณ์น้ำ
ตั้งแต่เพชรบุรีมีจุดเสี่ยงไหนบ้างเราเตรียมรับอยู่อย่างไรครับ
จุดเสี่ยงคือตัวเมืองเพชรบุรีแม่น้ำเพชรตอนบนจะกักเอาไว้ตอนกลางจะหน่วงปลายระบายประสานร่วมกับทางจังหวัดเพชรบุรีที่ผ่านมาจัดการน้ำสำเร็จถือว่าเป็นเพชรบุรีโมเดลจังหวัดเป็นแกนนำต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดส่วนของประจวบต้องเฝ้าระวังแถวบางสะพานมีการขุดลอกคลองทำคลองผันน้ำคล้ายๆกับเพชรบุรีเป็นทุกปีเลยครับ
แล้วปีนี้จะเป็นอีกไหมครับ
เราไม่ประมาทเฝ้าระวังติดตามแก้ไขวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงจัดคนเครื่องมือจะทำให้ดีที่สุด
การเตรียมรับกับการวางแผนเผชิญเหตุเฉพาะหน้าตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีเลื่อยลงไปจนถึงภาคใต้ตอนกลางวางไว้หมดแล้ว
มาถึงชุมพรคลองนคราชเป็นคลองบายพาสไปเชื่อมกับคลองชุมพรก่อสร้างปรับปรุงโครงการป้องกันเมืองชุมพรน้อมนำในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาขยายผลตัวเมืองชุมพรมีระบบการจัดการมีแก้มลิงหนองใหญ่คลองบายพาสน้ำชาวบ้านเรียกว่าคลองในหลวงคลองหัววังพนังตักคลองสามแก้วท้ายเพชรบุรีน้ำผ่านตัวเมืองได้เพียงสามร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อนาทีมากกว่านี้น้ำล้นตลิ่งก็จัดจราจรทางน้ำออกไปทางคลองหัววังพนังตักคลองสามแก้วเพื่อจะลงทะเลนะครับควบคุมตรงนี้แล้วมีระบบโทรมาตรตามที่พระองค์ท่านนะครับมีคำสั่งว่าต้องมีการเฝ้าติดตาม
เศรษฐกิจดีไม่น้อยหน้าภาคไหน
ภาคใต้
สรุปว่ากรมชลประทานได้วางแผนจัดการน้ำไว้อย่างดีแต่หากนอกเหนือจากนี้ก็คือแผนเฉพาะหน้าขอรับ
ภาคใต้
ร้อยจังหู
โอ้โอว่าน้ำคนถามคนไทยกันเยอะ โอ้น้ำนั้นหรือมันอยู่ที่ไหน ถ้าเราไม่หาน้ำนั้นละจะมายังไงบริหารจัดการเป็นไหมน้ำบานแต่ไทยเมืองไทยของเรา ข่าวดีๆกับพี่คำรณทุกคนรู้ว่าอะไรเกิดในแต่ละช่วงเวลาและเราก็มาหาทางออกร่วมกันในช่วงเวลานั้นๆนั่นเนื่องจากว่าแผนจัดการน้ำทั้งระบบมันยังไม่ครบทุกมิตินะ <laughs> จะบอกให้บริหารจัดการเป็นไหมน้ำบานแต่ไทยเมืองไทยของเรา